สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ มกราคม หกแปด หลายท่านก็ให้ความสนใจเกี่ยวกับเงินหมื่นเฟสสองเข้ามานะครับ ตรงนี้ท่านผู้ชมเน้นย้ำว่าจะเป็นการโอนเงินเข้าพร้อมเพย์ สิบสาม หลักที่ผูกไว้กับบัญชีธนาคาร ถ้าผูกไว้กับบัญชีธนาคารใดก็ได้ เงินก็จะเข้าที่บัญชีธนาคารนั้น หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกแปด นะครับ ก็คือวันจันทร์นี้แล้วที่จะถึงนี้ก็เตรียมพร้อมในการรับเงินกันได้ ตรวจสอบสิทธิ์ของท่านว่าได้รับเงินหรือไม่ผ่านแอปทางรัฐ ผ่านแอปทางรัฐครับ ถ้าหากว่าติดปัญหาในการเข้าระบบแอปทางรัฐ แนะนำให้ใช้แอปไทยดีในการเข้าสู่ระบบ ท่านก็จะเห็นว่าท่านได้รับสิทธิ์หรือไม่ กดที่เมนูของการตรวจสอบเงิน Digital Wallet นะครับ ก็จะขึ้นสถานะว่าท่านได้รับเงินหรือไม่มีรายละเอียดตรงนั้นนะครับผมได้รับเงินหรือไม่อย่างไรครับ ก็สถานะขึ้นแบบไหนก็แจ้งบอกกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ช่วงนี้ท่านผู้ชมครับ แอปทางรัฐนอกจากที่จะตรวจสอบสิทธิ์เงินหมื่นเฟสสองแล้ว ยังมีข่าวออกมาว่าแอปทางรัฐจะสามารถใช้ในการลงทะเบียน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับในปี หกแปด คาดว่าจะเกิดขึ้นช่วงเดือนมีนาคม หกแปด ในการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ก็ติดตามข่าวกันด้วยนะครับผม ถ้าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมผมก็จะรีบมาแจ้งให้ทราบนะครับ ในส่วนนี้ข่าวก็จะสรุปรวมประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการประกาศแจ้งเตือนอีกอย่างหนึ่งนะครับของกรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการแจ้งเตือนอากาศหนาว ซึ่งว่าคาดว่าในประมาณช่วงวันที่ ยี่สิบหก ไปนะครับอาจจะมีอากาศหนาวเย็นลง เรามาดูประกาศกันเลยท่านผู้ชม แล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ มีการประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาท่านผู้ชมประกาศออกมาแล้วนะครับว่า ประกาศเตือนอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบนและคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด มกราคม หกแปด ก็คือช่วงประมาณวันอาทิตย์นะครับ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ถึงวันอังคาร อาทิตย์นี้ถึงวันอังคารนี้นะครับ ก็จะมีอากาศหนาวเย็นลง มีใจความว่านะครับ ช่วงวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด มกราคม หกแปด บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ระลอกใหม่นะครับ ก็จะ จากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิลดลงกับมีลมแรง โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอุณหภูมิลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออกจะมีอุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสครับ ขอขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วย รวมถึงให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยจากอากาศที่แห้งนะครับ และก็ลมแรง ส่วน ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและก็ภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นครับทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นด้วยและมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและก็ทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นครับโดยอ่าวไทยตอนบน อ่ะอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรได้ส่วนอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ทะเลอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรห่างฝั่ง บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรได้ครับขอให้ชาวเรือบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากฝนตกหนักแล้วก็คลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยครับสำหรับเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงด ออกจากฝั่งในช่วง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด มกราคม หกแปด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด มกราคม หกแปด เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งนะครับตรงนี้หากมีการประกาศเพิ่มเติมจากกรมอุตุนิยมวิทยาผมจะรีบมาแจ้งให้ทราบต่อไปนะครับผม โอเคครับพื้นที่ของท่านอากาศหนาวหรือไม่อย่างไรก็แจ้งบอกกันได้ที่ใต้คลิปนะครับส่วนบ้านผมก็อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนอากาศก็หนาวเย็นอยู่เหมือนเดิมนะครับผมแต่จะไม่หนาวเหมือนช่วงที่ผ่านมานะครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับแล้วก็เตือนภัยมิจฉาชีพกันด้วยก็จะมียังมีมิจฉาชีพโทรมาอยู่นะครับที่ผมที่ทำงานตัวผมด้วยก็ยังมีมิจฉาชีพโทรมาอยู่เป็นก่อกวนบ้างอ้างว่าเรามีความผิดโทรมาจากหน่วยงานต่างๆบ้างให้เรามีการตรวจสอบข้อมูลต่างๆเนี่ยเน้นย้ำว่าถ้าหากเริ่มมีการโอนเงินหรือว่าให้ข้อมูลส่วนตัว แนะนำว่าให้ เอะใจนะครับอย่าดำเนินการใดๆให้ อาจจะต้องปรึกษาหน่วยงานนั้นๆโดยตรงโดยเข้าไปสอบถามนะครับหรืออาจจะต้องติดต่อธนาคารหรือว่าติดต่อสถานีตำรวจใกล้บ้านท่านเพื่อจะอาจจะมีเคสกรณีที่ใกล้เคียงกันก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับโอเคครับผมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับ สู้ๆกับวันทำงานกันด้วยอย่าลืมรักษาศีลห้ากันด้วยนะครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ